ทุกคนครับ คือตอนนี้โทรศัพท์เครื่องที่ผมใช้ตั้งแต่ลงคลิปคลิปแรกจนมาถึงคลิปปัจจุบัน โทรศัพท์ของผมนี้เครื่องนี้พัง ซึ่งผมขอปิดช่องชั่วคราวนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ของผมอ่ะจะยังไม่ได้ตอนนี้โทรศัพท์เครื่องใหม่ ซึ่งโทรศัพท์เครื่องใหม่ของผมจะมาประมาณไม่รู้สิ น่าจะประมาณสิ้นเดือน ซึ่งผมก็ต้องรอว่าหวังว่าทุกคนจะรอได้นะครับ สิ้นเดือนแล้วผมจะกลับมาทำคลิป ตอนแรกจะตกลงกันว่าจะได้โทรศัพท์ไม่นานมานี้ ก็ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะ คือสิ้นเดือน